12 ตะกร้าเล่ม 3 บทที่ 10 การพักสงบก็คือฤทธิเดช ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่ 10 ข้อ 38 ถึง 42 ยสยาบทที่ 30 ข้อ 15 ฟีลิปปอยบทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 29 1. วันหนึ่งเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรากำลังเดินทาง พระองค์ได้เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีพี่น้องหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่ามาธาได้ต้อนรับพระองค์ไว้ในเรือนของเธอเอง พี่น้องหญิงคนนี้รักองค์พระเยซูเจ้าของเรา เธอคิดว่าเธอควรจะทำเรื่องราวบางอย่างให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อให้พระองค์ชอบพระทัย ดังนั้นเธอจึงได้ทำสิ่งนี้สิ่งนั้น ได้ไปจัดเตรียมสิ่งนี้สิ่งนั้น เธอปรนนิบัติหลายอย่าง จนใจของเธอวาวุ่นไปหมด เธอไม่เพียงวาวุ่นในใจของเธอเท่านั้น แต่เธอยังรู้สึกว่ามีสิ่งที่ทำให้เธอกระวนกระวายหลายอย่างด้วย และความกระวนกระวายของเธอก็หนีไม่พ้นความวาวุ่นด้วยบางสิ่งบางอย่าง เธอก็เหมือนกับคนทั่วไป เมื่อภายในมีความไม่ถูกต้องก็โทษคนอื่น ดังนั้นเธอจึงมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่สนพระทัยบ้างหรือ ซึ่งน้องสาวของข้าพเจ้า ปล่อยให้ข้าพเจ้าทำการปรนนิบัติแต่คนเดียว ขอพระองค์บอกเธอให้มาทำในส่วนที่ควรทำด้วยกันกับข้าพเจ้าเถิด แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเธอว่า มาธา มาธาเอ๋ย ท่านกระวนกระวายและวาวุ่นด้วยหลายสิ่งนัก แต่สิ่งซึ่งจำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว มาเรียได้เลือกเอาส่วนดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ โอ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าสิ่งซึ่งจำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว มาธาได้ทำการปรนนิบัติหลายอย่าง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า สิ่งซึ่งจำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และไม่ใช่มีมากมาย ท่านใคร่ครวญสิ่งนี้ ใคร่ครวญสิ่งนั้น ท่านปรนนิบัติสิ่งนี้ ปรนนิบัติสิ่งนั้น เหมือนกับว่าได้ปรนนิบัติหลายสิ่ง และได้ใคร่ครวญหลายสิ่ง แต่สิ่งซึ่งจำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว สิ่งซึ่งจำเป็นนั้นไม่ได้มีหลายสิ่ง แต่มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย แท้จริงแล้วสิ่งซึ่งจำเป็นเพียงสิ่งเดียวนี้คืออะไร สิ่งซึ่งจำเป็นเพียงสิ่งเดียวนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นใด นอกจากพระคริสต์ และมาเรียได้เลือกเอาสิ่งนี้ไว้แล้ว เราจะได้รับสิ่งซึ่งจำเป็นเพียงสิ่งเดียวนี้ได้อย่างไร นั่นก็คือเราต้องอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสงบ ซึ่งเป็นสิ่งที่มาเรียได้กระทำนั่นเอง คริสเตียนอย่างเราจะต้องทำงานกันทุกคน ไม่ทำไม่ได้ พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่า ถ้าผู้ใดไม่ยอมทำงาน ก็อย่าให้เขากิน 2 เทสโลนิเกบทที่ 3 ข้อ 10 ดังนั้นเราจึงสมควรทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร แต่ว่าเมื่อเรากำลังทำงานอยู่นั้น ภายในกลับไม่มีการพักสงบ ราวกับว่าแม้แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็ถูกเราลืมเสียแล้ว วันๆเอาแต่ยุ่งอยู่กับงานตั้งแต่เช้าจรดเย็น จนไม่ค่อยได้อธิษฐานและอ่านพระคำของพระเจ้า การตรากตรำของเราคือ เราอาจจะทำงานฝ่ายวิญญาณหลายอย่าง เราต้องการจะช่วยพี่น้องชายคนนี้ ต้องการจะช่วยพี่น้องหญิงคนนั้น ถึงแม้ว่าเจตนารมณ์ของเรานั้นต้องการทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่สุดท้ายทำจนภายในของเราว้าวุ่นไปหมด และภายในก็กระวนกระวายมากมายจริงๆ ปัญหาก็อยู่ตรงนี้คือ การปรนนิบัติหลายอย่างจะทำให้เราลืมองค์พระผู้เป็นเจ้า และปล่อยปละละเลยต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เราฟังให้ดี องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า สิ่งซึ่งจำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น สิ่งเดียวนี้ก็คือการพักสงบอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือมีความพอใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง 2. ถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะดำเนินชีวิตที่สงบได้อย่างไรเล่า เราลองพิจารณาดูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสว่าอย่างไร พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าอย่าไปทำงาน และพระองค์ก็ไม่ได้ตรัสว่าต้องไปทำงานฝ่ายโลกครึ่งวัน แล้วตั้งใจทำงานฝ่ายวิญญาณอีกครึ่งวัน พระองค์ไม่ได้ตรัสกับมาธาว่า ท่านปรนนิบัติหลายสิ่งนั้นไม่ถูกต้อง มาธาสามารถปรนนิบัติหลายสิ่ง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเตือนสติมาธาว่า อย่าได้ปล่อยให้การปรนนิบัติเหล่านี้เข้าไปภายในของเธอ จนทำให้เธอกระวนกระวายและว้าวุ่นด้วยหลายสิ่ง องค์พระเยซูเจ้าไม่ได้ตรัสว่าเธอปรนนิบัติมากเกินไปแล้ว แต่องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่าเธอคิดมากเกินไปแล้ว องค์พระเยซูเจ้าไม่ได้ตรัสว่าเธอทำธุระมากเกินไปแล้ว แต่องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า เธอกระวนกระวายมากเกินไปแล้ว เราสามารถทำงานตั้งแต่เช้าไปตลอดจนถึงเย็น แต่ว่าท่านอย่าได้กระวนกระวายอยู่ตลอดทั้งวัน มีหลายคนที่ไม่มีความวุ่นวายทางภายนอก แต่ภายในว้าวุ่นอย่างยิ่ง บางคนเพราะเหตุงานที่ต้องทำใน5 วันข้างหน้า เขาจึงได้วุ่นวายล่วงหน้า5 คืน นอนก็นอนไม่หลับ เอาแต่กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา พรุ่งนี้ต้องใช้เวลาไปเยี่ยมเยียนเพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้น แต่ขณะที่นอนอยู่นั้น ภายในก็ใช้เวลาคิดตั้ง4 ชั่วโมง การคิดเช่นนี้เป็นการคิดมากเกินไป องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ตรัสว่าอย่าทำงาน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสว่าท่านจงทำงานอย่างเต็มที่ แต่อย่าได้มีความกระวนกระวายใดๆ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ตรัสว่าท่านทำงานมากเกินไป แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าอย่าได้กระวนกระวายและวาวุ่นจนเกินไป พี่น้องทั้งหลาย ชีวิตคริสเตียนก็เป็นเช่นนี้แหละ เราต้องทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร อย่าได้เกียจคร้าน การทำงานด้วยความขยันทางภายนอกนั้น ก็เป็นสิ่งที่สมควร ภายนอกแม้จะวุ่นวายก็ไม่เป็นไร แต่ภายในต้องมีความสงบ ภายในมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น คือพระคริสต์ นี่คือสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าได้ให้เรามองเห็นในที่นี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเรียกร้องเราเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมใดๆ ก็อย่าให้สภาพแวดล้อมมาแตะต้องเรา ร่างกายสามารถตรากตรำและสามารถปฏิบัติในหลายอย่าง แต่ภายในมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น และภายในไม่ปล่อยปละละเลยแม้แต่น้อย ภายนอกสามารถวุ่นวาย แต่ภายในต้องสามัคคีธรรมกับพระเจ้าตลอดเวลา ขอบพระคุณพระเจ้า ในที่นี้ไม่เพียงมีมาธาเท่านั้น แต่ในที่นี้ยังมีมาเรียด้วย มาเรียได้เลือกเอาส่วนดีนั้นไว้แล้ว ซึ่งก็คือการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเรื่องของการพักสงบทางภายในนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้มาธาเรียนรู้จากน้องสาวของเธอ ไม่ใช่เรียนรู้จากน้องสาวของเธอในเรื่องของการปฏิบัติ ภายนอกของเรานั้น เราเป็นมาธาได้อย่างเต็มที่ แต่ภายในของเรานั้นอย่าได้เป็นมาธาอย่างเด็ดขาด ภายนอกของเราสามารถเป็นมาธาได้อย่างเต็มที่ แต่ภายในของเราต้องเรียนรู้จากมาเรีย ภายในของเรานั้นได้เข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ภายนอกจะวุ่นวายยิ่งนัก แต่ภายในก็สามัคคีธรรมกับพระเจ้า และภายในก็มีความสงบด้วย นี่เป็นประสบการณ์ที่มีความล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่นพี่น้องลอเรนซ์ ซึ่งตั้งแต่เช้าจรดเย็น เขาจะต้องจัดเตรียมอาหารให้กับคนจำนวนมาก ถ้าเป็นเราก็คงวุ่นวาย จนเหมือนกับได้สูญเสียการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าไปแล้ว แต่การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าทางภายในของพี่น้องลอเรนซ์ไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนจากการงานทางภายนอกเลยแม้แต่น้อย โอ้ เขาเป็นคนที่รู้จักกับการอยู่ร่วมกับพระเจ้าจริงๆ ภายนอกนั้นวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา แต่ภายในได้นั่งอยู่ตรงเบื้องพระบาทของพระเจ้าตลอดเวลา ภายนอกยังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำ แต่ภายในไม่ได้ถูกเรื่องราวทางภายนอกทำให้วาวุ่นเลยแม้แต่น้อย นี่เป็นการดำเนินชีวิตที่มีความล้ำค่ามาก พวกเราแต่ละคนล้วนสามารถมีการดำเนินชีวิตเช่นนี้ การดำเนินชีวิตเช่นนี้ไม่ใช่อยู่ในร่างกายของเรา การดำเนินชีวิตเช่นนี้ไม่ใช่อยู่ในความรู้สึกของเรา แต่การดำเนินชีวิตเช่นนี้อยู่ภายในส่วนลึกของเรา ภายในส่วนลึกของเรามีการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา และมีชีวิตอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา โดยมีการดำเนินชีวิตที่มีความสงบและมั่นคง เราต้องจำไว้อย่างแม่นยำว่าพระเจ้าไม่ได้บอกให้เราเกียจคร้านโดยไม่ต้องทำงาน หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเองได้ทรงอาศัยอยู่ภายในเรา ก็ทำให้เราสามารถทนต่อความวุ่นวายทางภายนอกได้ ท่านมีงานวุ่นวายตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจรดเย็น และไม่ว่าท่านจะยุ่งแค่ไหน ก็จะไม่มีใครที่สามารถทำให้ท่านสูญเสียไปซึ่งสันติสุขทางภายในได้ และจะไม่มีเรื่องใดที่สามารถแย่งชิงการพักสงบทางภายในของท่านไปได้ การวุ่นวายก็เป็นเพียงภายนอก แต่ภายในมีความสงบ พี่น้องทั้งหลาย ท่านอย่าได้ปล่อยให้การปรนนิบัติทางภายนอกมาแตะต้องท่าน ท่านจงปฏิเสธไม่ให้การปรนนิบัติทางภายนอกมาแตะต้องท่าน ไม่ว่าการปรนนิบัติทางภายนอกจะมากเพียงใด ท่านก็อย่าได้ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าไปสู่ภายในของท่าน ภายในของท่านนั้นมีอยู่เพียงคนเดียว นั่นก็คือพระคริสต์ ภายในของท่านมีเพียงเรื่องเดียว นั่นก็คือการใกล้ชิดกับพระคริสต์ ถ้ามีสิ่งของอย่างอื่นเข้าไปสู่ภายในของท่าน สันติสุขที่อยู่ภายในของท่านก็จะหนีจากไป 3. พลับพลาในพันธสัญญาเดิมนั้นแบ่งออกเป็นบริเวณภายนอกที่บริสุทธิ์และที่บริสุทธิ์สุด ภายในที่บริสุทธิ์สุดมีหีบพันธสัญญาซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้า ภายในที่บริสุทธิ์มีโต๊ะตั้งขนมปัง คันประทีปทองคำ และมีแท่นทองคำเผาเครื่องหอม ที่บริเวณภายนอกมีแท่นบูชา มีอ่างล้างชำระ ระหว่างที่บริสุทธิ์กับบริเวณภายนอกก็มีม่านกั้นอยู่ และระหว่างบริเวณภายนอกกับฝ่ายโลกก็มีม่านกั้นไว้อีกชั้นหนึ่ง บริเวณภายนอกมีเพียงพวกปุโรหิตกับพวกเลวีเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ ที่บริสุทธิ์มีเพียงปุโรหิตเท่านั้นที่เข้าไปได้ และที่บริสุทธิ์สุดมีมหาปุโรหิตเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าไปพร้อมกับนำเลือดเข้าไปปีละครั้ง เมื่อถึงพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าก็บอกกับเราโดยผู้ทาสของพระองค์ว่า ตัวเราก็คือพระวิหารของพระเจ้า 1 โครินธ์บทที่3ข้อ16 การดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรานั้นก็เหมือนกับพระพลาของพระเจ้า อันเป็นสภาพการในพระวิหารของพระเจ้า บริเวณภายนอกนั้นมีความวุ่นวายจริงๆ ชาวอิสราเอลนั้นมีหลายหมื่นคน และสิ่งที่พวกเขาถวายบูชาก็ไม่รู้ว่ามีมากเท่าไหร่ และก็ไม่รู้ว่าจะต้องมีพวกเลวีสักกี่คนที่ทำหน้าที่ฆ่าโคฆ่าแกะอยู่ตรงนั้น ในวันหนึ่งๆไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลามากเท่าใดเพื่อมาทำสิ่งเหล่านี้ แม้ว่าที่บริเวณภายนอกอาจมีคนตลอดทั้งวัน แต่ภายในที่บริสุทธิ์สุดไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว ม่านที่กั้นอยู่บริเวณภายนอกสามารถดึงขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า และคนที่เข้าไปก็อาจมีได้หลายคน แต่ม่านในที่บริสุทธิ์สุดยังคงต้องปิดกั้นไว้โดยไม่ขยับเขยื้อน และไม่มีใครเข้าไปได้เลยแม้แต่คนเดียว ที่บริเวณภายนอกสามารถเต็มไปด้วยเสียงต่างๆ แต่ในที่บริสุทธิ์สุดนั้นมีความสงบยิ่งนัก โดยไม่มีเสียงเหล่านี้เลย ที่บริเวณภายนอกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ภายในที่บริสุทธิ์สุดนั้นมีความสงบยิ่งนัก โดยไม่มีผลกระทบเลยแม้แต่น้อย นี่ก็คือการดำเนินชีวิตของคริสเตียน ภายนอกสามารถติดต่อกับคนเป็นพันเป็นหมื่น แต่ตัวของท่านเองสามารถเป็นคนที่มีความสงบที่สุด โดยไม่ถูกรบกวนเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ภายนอกจะมีความวุ่นวายยิ่งนัก แต่ภายในวิญญาณไม่ถูกรบกวนเลยแม้แต่น้อย ภายนอกวุ่นวายได้ แต่ภายในยังมีการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยที่ภายในไม่วุ่นวายเลยแม้แต่น้อย นี่ก็คือการพักสงบในวิญญาณนั่นเอง คริสเตียนอย่างเราเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่ในการอธิษฐานอย่างไม่หยุด ไม่ใช่ว่าต้องอธิษฐาน10 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง จึงจะนับว่าเป็นการอธิษฐาน ไม่ใช่ตื่นเช้าขึ้นมาอธิษฐาน แต่เวลาทำงานก็ไม่อธิษฐานแล้ว เนื่องจากเราจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นถึงแม้ภายนอกของเราจะวุ่นวายอยู่กับการทำงาน แต่ภายในของเราก็ยังมีการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะต้องกำหนดเวลาแน่นอนในการอธิษฐาน และกำหนดเวลาแน่นอนในการอ่านพระคัมภีร์ แต่นอกจากการอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานตามเวลาที่กำหนดแล้ว ชีวิตภายในก็ยังต้องสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างต่อเนื่อง เราจงจำเอาไว้ว่าฤทธิเดชในการดำเนินชีวิตของเรานั้น จะต้องมาจากชีวิตที่อยู่ภายในส่วนลึกที่สุดมีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า สถานที่ที่ลึกที่สุดนั้นไม่ถูกบังคับบัญชาจากภายนอก และไม่ถูกกระทบกระเทือนจากภายนอกแม้แต่น้อย เพราะว่าภายในของท่านมีความสงบ ดังนั้นการปฏิบัติทางภายนอกของท่านล้วนถูกบังคับบัญชาจากภายในของท่าน ถึงแม้ว่าภายในที่บริสุทธิ์สุดจะไม่มีดวงประทีป ถึงแม้ว่าภายในที่บริสุทธิ์สุดจะไม่มีแท่นเผาเครื่องหอม ถึงแม้ว่าภายในที่บริสุทธิ์สุดจะไม่มีขนมปัง แต่ที่บริสุทธิ์สุดก็ได้บังคับบัญชาการเคลื่อนไหวทั้งหมดของพลับพลา ดังนั้นถ้าท่านมีการดำเนินชีวิตที่มีความสงบอยู่ในที่บริสุทธิ์สุด เรื่องราวภายนอกก็ไม่สามารถแตะต้องตัวท่าน และสภาพแวดล้อมก็ไม่สามารถทำให้ท่านหวั่นไหวได้ ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ภายในที่บริสุทธิ์สุด ท่านก็จะเห็นว่าพระเจ้าได้ซึมซาบอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่นี้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับพระเจ้าก็จะดำเนินไปด้วยกันตลอดเวลา จะไม่มีเรื่องราวทางภายนอกใดๆ สามารถมาตัดขาดได้ 4. พี่น้องทั้งหลาย เรามีความพ่ายแพ้อยู่อย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเรา นั่นก็คือเมื่อภายนอกวุ่นวาย ภายในก็รู้สึกว้าวุ่นไปด้วย หลายครั้งทีเดียวภายนอกของเรายังไม่ทันได้วุ่นวาย แต่ภายในก็วุ่นวายก่อนแล้ว เพราะเหตุที่ภายในได้วุ่นวาย เราจึงไม่มีฤทธิ์เดชที่จะตอบสนองต่อเรื่องราวทางภายนอก เราจะต้องรู้ว่าการพักสงบก็คือกำลังในการดำเนินชีวิตของเรา ความสงบและมั่นคงเป็นกำลังในการดำเนินชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าตรัสว่า เจ้าจะรอดได้ก็โดยการหันกลับมาและสงบใจ และเจ้าจะมีกำลังมากขึ้นก็ด้วยความสงบใจและความมั่นคง คนที่ถูกกระทบกระเทือนได้ง่าย จะมีฤทธิ์เดชต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ได้ และคนที่มีความกระวนกระวายก็จะมีฤทธิ์เดชต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ได้ด้วย เราต้องจำเอาไว้ว่าฤทธิ์เดชของเรานั้นอยู่ที่ความสงบใจทางภายใน พายุไต้ฝุ่นแต่ละลูกนั้นล้วนมีจุดที่เป็นศูนย์กลางอยู่จุดหนึ่ง ถึงแม้ภายนอกของพายุไต้ฝุ่นจะหมุนเร็ว แต่จุดที่อยู่ตรงศูนย์กลางนั้นมีความสงบมาก การดำเนินชีวิตที่มีจุดศูนย์กลางที่มั่นคงเช่นนี้ก็คือกำลังของเรา การงานทางภายนอกเหมือนกับลมพายุที่พัดจนวุ่นวายไปหมด แต่ภายในของเรากลับมีความสงบที่สุด เจ้าทั้งหลายจะมีกำลังมากขึ้นก็ด้วยความสงบใจ ท่านอย่าได้มีความคิดที่วุ่นวาย แม้ว่าภายนอกจะมีการงานมากมาย มิฉะนั้นท่านจะสูญเสียไปซึ่งความสงบ ถ้าเป็นเช่นนี้ ท่านก็ไม่มีทางที่จะบังคับบัญชาสภาพแวดล้อมของท่านได้ ท่านลองพิจารณาดูทะเล ไม่ว่าภายนอกจะมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าใด คลื่นสามารถซัดกระหน่ำ และลมสามารถพัดอย่างแรงกล้า แต่ในส่วนลึกของทะเลนั้น ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย มีแต่ความสงบนิ่ง บางคนค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลโดยเฉพาะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถเป็นข้อพิสูจน์ว่าใต้ท้องทะเลนั้นไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย การดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราต้องมีความสงบและมั่นคงทางภายในเช่นนี้ เราไม่อาจคาดหวังให้การงานของเราไม่วุ่นวาย แต่เราสามารถหวังว่าในความวุ่นวายทั้งหมดของการงานนั้น ภายในของเรายังเต็มด้วยความสงบ การงานสามารถเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าภายในของเรามีความสงบและมั่นคง สันติสุขที่เราต้องการจะได้รับนั้น คือสันติสุขทางภายใน ถ้าภายในของท่านมีสันติสุข ท่านก็จะไม่พ่ายแพ้ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นอย่างไร ท่านจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ราวกับไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ท่านมองเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ภายในของท่าน เพื่อให้ท่านมีการดำเนินชีวิตที่มีการพักสงบนั่นเอง องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่เคยได้รับผลกระทบกระเทือนจากภายนอกเลย มีอยู่ครั้งหนึ่ง คนในธรรมศาลาได้ข่มเหงองค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องการผลักพระองค์ตกลงไปจากหน้าผา ถ้าเป็นเราก็คงวิ่งหนีทันที แต่พระคัมภีร์บันทึกว่า องค์พระเยซูเจ้าทรงดำเนินผ่านท่ามกลางพวกเขาไป คนเหล่านั้นเป็นคนที่คิดจะทำร้ายชีวิตของพระองค์ แต่คล้ายกับพระองค์ไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย พระองค์ทรงดำเนินผ่านท่ามกลางพวกเขาไป ลูกาบทที่ 4 ข้อ 28 ถึง 30 เมื่อพายุใหญ่ในทะเลซัดท่วมเรือนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราบรรทมหลับอยู่ พวกสาวกจึงร้องเสียงดังว่า พวกข้าพเจ้ากำลังจะพินาศอยู่แล้ว ทำไมพวกเขาถึงได้ร้องเสียงดังเช่นนี้ เพราะว่าภายในของพวกเขาไม่มีความสงบนั่นเอง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่หวั่นไหวเลย มัทธิวบทที่ 8 ข้อ 23 ถึง 27 เมื่อคนทั้งปวงถือเครื่องอาวุธมาจับองค์พระเยซูเจ้านั้น พระองค์ก็เสด็จออกไปถามพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายมาหาผู้ใด เขาทูลตอบพระองค์ว่า มาหาเยซูชาวนาซาเรต องค์พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า เราก็คือผู้นั้น เมื่อคนเหล่านั้นได้ยินประโยคนี้ ก็ผงะถอยหลังและล้มลงที่ดิน คนที่มาจับกลับถูกคนที่ถูกจับทำให้ล้มลง โยฮันบทที่ 18 ข้อ 2 ถึงข้อ 6 โอ้องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ควรได้รับการสรรเสริญชั่วนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยหวั่นไหวทางภายนอกเลย แต่พระองค์ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่อยู่ภายในเท่านั้น 5. เราจะได้รับการพักสงบทางภายในได้อย่างไร ข้อพระคัมภีร์2แห่งต่อไปนี้ได้บอกเงื่อนไข2ข้อให้กับเราดังนี้ เงื่อนไขข้อแรกคือฟีลิปปอยบทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 กล่าวว่า อย่ากระวนกระวายด้วยสิ่งใดเลย แต่จงเสนอความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมด้วยการขอบพระคุณ และสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ จะคุ้มครองใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสต์เยซู เงื่อนไขข้อแรกที่ทำให้ท่านได้รับการพักสงบ ก็คือท่านจะต้องเสนอเรื่องราวและความปรารถนาทุกอย่างของท่านต่อพระเจ้า การงานของท่าน ความต้องการของท่าน ความลำบากที่ท่านประสบอยู่ ล้วนสามารถนำมาบอกกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และพูดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอมอบสิ่งเหล่านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เมื่อท่านพบกับเรื่องราวเหล่านี้ ท่านก็ต้องมอบให้กับพระเจ้า โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมด้วยการขอบพระคุณ และสันติสุขแห่งพระเจ้าก็จะคุ้มครองใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสต์เยซู การคุ้มครองนั้นพระเจ้าเป็นผู้กระทำ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือการเสนอความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมด้วยการขอบพระคุณนั่นเอง เมื่อท่านมีเรื่องอะไร ท่านก็ต้องมอบให้กับพระเจ้าทันที เมื่อท่านมอบออกไปแล้ว สันติสุขแห่งพระเจ้าก็จะคุ้มครองท่านทันที ท่านได้มอบให้กับพระเจ้าเมื่อใด สันติสุขแห่งพระเจ้าก็มาหาท่านเมื่อนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ตลอดทั้งวันเราก็ไม่ถูกกระทบกระเทือนจากฝ่ายโลก ไม่ว่าจะมีปัญหายิ่งใหญ่เพียงใด ไม่ว่าจะมีเรื่องราวมากเท่าใด ภายในของท่านก็จะมีสันติสุขแห่งพระเจ้า คุ้มครองใจของท่านไว้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขข้อที่2 คือมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 29 กล่าวว่า จงเอาแอกของเราแบกไว้ และเรียนจากเรา เพราะว่าใจของเราอ่อนสุภาพและถ่อมตัว แล้วท่านทั้งหลายจะได้พักสงบในจิตของตน เงื่อนไขข้อแรกคือความเชื่อ เงื่อนไขข้อที่สองคือการน้อมฟัง พระเจ้าทรงอนุญาตให้เรื่องราวต่างๆมาถึงตัวของท่าน ถ้าท่านปฏิเสธสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ท่านรับไว้ ถ้าท่านไม่เห็นความสำคัญต่อพระประสงค์ของพระเจ้า และถ้าท่านยังมีข้อเรียกร้องอื่นๆอีก ภายในของท่านก็จะไม่มีการพักสงบ เราจะต้องรู้ว่าการพักสงบมาจากการมอบถวาย เมื่อมีปัญหามาถึงตัวของท่าน ถ้าท่านเอาแอกขององค์พระผู้เป็นเจ้าแบกไว้ และเรียนจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงแม้ท่านไม่สามารถไปทำสิ่งใดตามความประสงค์ของท่านเอง ถึงแม้ท่านรู้สึกเป็นทุกข์ แต่ท่านจะต้องมีการพักสงบอย่างแน่นอน ถ้าท่านพูดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าพระองค์จะให้ข้าพเจ้าทำสิ่งใด ข้าพเจ้ายอมทำทั้งนั้น ท่านก็ต้องได้รับการพักสงบอย่างแน่นอน ถ้าท่านไม่ยอม ถ้าท่านต้องการจะเลือกหนทางของตัวเอง ถ้าท่านต้องการจะเลือกการดำเนินชีวิตของตัวเอง และถ้าท่านมีความคาดหวังของตัวเองแล้ว ท่านก็จะสูญเสียไปซึ่งการพักสงบ ความไม่พอใจทั้งสิ้นของเรา ความมุ่งหวังต่างๆของเรา ล้วนทำให้เราสูญเสียไปซึ่งการพักสงบ ถ้าท่านพูดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกสิ่งที่พระองค์ประทานให้แก่ข้าพเจ้านั้น ล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น ข้าพเจ้ายินดีเดินในหนทางของพระองค์ ข้าพเจ้าต้องการพระประสงค์ของพระองค์ ข้าพเจ้ายินดีวางความหวังของข้าพเจ้าไว้อีกข้างหนึ่ง ถ้าเป็นเช่นนี้การพักสงบก็จะเติมเต็มใจของท่าน ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดประทานพระคุณให้แก่เรา เพื่อให้เราเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสามารถแบกภาระและปัญหาต่างๆของเราได้ และให้เรายอมน้อมฟังพระประสงค์ทั้งหมดของพระเจ้าที่มีต่อเรา และทำให้เราสามารถพูดกับข้อเรียกร้องทั้งหมดของพระเจ้าที่มีอยู่บนตัวของเราว่า ข้าพเจ้ายอม โอ ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้เรามองเห็นจริงๆว่า การพักสงบจะได้มาก็โดยการเชื่อพระองค์และน้อมฟังพระองค์เท่านั้น ถ้าใจที่ไม่เชื่อยังดำรงอยู่ การพักสงบก็มาไม่ได้ เมื่อตัวเองคิดจะได้รับอะไรนั้น การพักสงบก็ไม่อาจมาได้ ถ้าท่านเชื่อพระเจ้าและน้อมฟังพระเจ้าแล้ว ไม่ว่าภายนอกจะมีเรื่องราวอะไร ก็ไม่สามารถก่อกวนใจของท่านให้หวั่นไหว ถ้าภายในของท่านมีการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา ก็จะทำให้ท่านสามารถแบกรับเรื่องราวภายนอกทุกอย่างไว้ได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราสามารถมองเห็นว่าการพักสงบก็คือฤทธิเดชนั่นเอง จบบทที่10 การพักสงบก็คือฤทธิเดช จากหนังสือ 12 ตะกร้าเล่ม 3 โดยวอท์ชแมน นี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ 02 746 5779 หรือ 02 746 5191